ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน อี พี นี้จะมาพูดถึง ไอ โอ แล้วก็เพจคนดีที่ตอนนี้นี่ออกมาแฉออกมาสาวไส้กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำเพจแล้วไม่จ่ายตังค์ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เงินบริจาคหรือกระทั่งเรื่อง โกงตังคนดีด้วยกันเอง เราไปดูกันเลย เรื่องราวมันเริ่มต้นจากตรงนี้คุณ เมื่อเพจคนดีอย่างส้นตีนฮีโร่เนี่ย ซึ่งเป็นเพจของ ไอ โอ คงไม่ต้องบอกนะคุณว่า ไอ โอ คือใคร ไอ โอ ก็คือ ลูกน้องของ ไอ โอ ซึ่งเป็นลูกพี่ของไอตู่ไอป้อมอีกที นะแล้วก็ทำเพจนี้ขึ้นมาคงไม่ต้องบอกนะคุณว่าเขาทำเพจนี้ขึ้นมาทำไม เขาทำขึ้นมาเพื่อ discredit หรือว่าทำลายคนที่ขัดหูขัดตาขัดแข้งขัดขาหรือว่าขัดผลประโยชน์ทำมาเพื่อโปรโมทให้ผู้คนเห็นว่าพวกเขานี่เป็นคนดีแล้วเงินที่เอามาทำนี่คงไม่ต้องบอกนะคุณว่าเป็นเงินมาจากไหนก็เป็นเงินมาจากภาษีของเราเราท่านท่านที่ ไอ โอ เนี่ย มันเอามาจ้าง ไอ โอ แล้วก็ทำเพจส้นตีนฮีโร่โอ้โหกูฟังแล้วอยากด่าไอ ในขณะที่แอดมิน ไอ โอ เพจส้นตีนฮีโร่กำลังมีความสุขกับการที่ตัวเองเนี่ยได้รับเงินค่าจ้างงามๆสบายสบายง่ายๆโดยไม่ต้องทำมาหากินยากลำบากอะไรเหมือนคนทั่วไป แล้วก็มีความสนุกสนานกับการที่ตัวเองเนี่ยรับบทเป็นคนดีโดยมันไม่สนใจว่าตัวมันเนี่ยได้ทำลายได้ย่ำยีชีวิตของใครต่อใครไปมั่งได้ทำลายได้ย่ำยีบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองให้มันเละเทะขนาดไหนมันไม่สนใจมันสนแค่ว่าตัวมันเนี่ยได้ใช้ชีวิตสุขสบายเท่านั้นเป็นพอในขณะที่มือมันเนี่ย กำเงินค่าจ้าง ที่มันได้มาโดยง่ายใจของมันเนี่ยก็เกิดความละโมบ พอใจของมันเกิดความละโมบอยากจะขยายสาขาเหมือนพ่อของมันที่ขยายสาขายาวนานมาสิบสาขา มันก็เลยไปจ้าง คนทำเพจเพจหนึ่งขึ้นมาใช้ชื่อเพจว่า วันนี้ชัชชาติ พี อาร์ อะไร วันนี้ชัชชาติ พี อาร์ อะไรเขาจะ พี อาร์ อะไรก็เรื่องของเขาเป็นหนักหัวจนตีนพ่อมึงหรือไง กะว่าตัวเองเนี่ย จะฟันค่าจ้างงามๆแต่ปรากฏว่าพอไปจ้างคนทำเพจนี้ขึ้นมาทำไปทำมาปรากฏว่ามันไม่ได้รับค่าจ้าง แล้วพอไม่ได้รับค่าจ้างสันดานของคนดีทำยังไง ก็เริ่มมาโกงพวกเดียวกันเองจนทำให้แอดมินเพจวันนี้ชัชชาติ พี อาร์ อะไรเนี่ยเขาทนไม่ได้เขาก็เลยออกมาลากไส้ของพวกมันเราไปดูกันเลย แอดมินเพจวันนี้ชัชชาติ พี อาร์ อะไรพอเธอไม่ได้รับเงินค่าจ้างมันก็ทำให้เธอนี่เกิดอาการเอ่อ มุงแงมุงแง ถึงกับโพสต์ลงหน้าเพจลากไส้บอกว่าหนูเลิกทำเพจนะคะ อืม ก็เลิกไปสิไม่มีใครว่า หรือรอให้พ่อมึงมาเซ็นรับรองก่อนหรือไง ไม่ใช่หาทางลงค่ะ แต่คนที่ทำเพจนี้ขึ้นเขา คงหายตัวไปนานแน่ๆค่ะ หนูแค่เข้ามาช่วยทำตอนที่เขาไม่อยู่แต่ตอนนี้เขาคงไม่อยู่อีกนาน พี่ๆที่สั่งยาดมไว้ <laughs> ไม่ต้องรอนะคะทำใจเสียเงินแต่ไม่ได้ของได้เลยค่ะ <laughs> ถึงเขาลองแต่เต็มใจให้ลอง ส่วนพี่ๆที่บริจาคเงินอุ๊ยมีบริจาคเงินด้วยคุณ ส่วนพี่ๆที่บริจาคเงินช่วยค่าเทอมค่าอาหารกลางวันน้องๆไว้เขาจัดการครบหมดแล้วค่ะแค่ไม่อัปเดตตามที่เขาบอกก่อนหายไปนะคะ แล้วเขาบอกพวกมึงเชื่อได้ยังไงว่าเขาทำตามที่พวกมึงรับปากไว้ก็ขนาด เงินที่พวกมึงสั่งซื้อของเนี่ยเขายังไม่ส่งของให้เลยให้ดัง หนูมาบอกเผื่อเขาออกมาแล้วไปหลอกพี่ๆในความเป็นเซเลบสลิ่มที่ดูน่าเชื่อถือ ส่วนพี่ๆที่จ้าง โอ้โห นอกจากจะ ไอโอจ้างแล้ว ก็ยังมีคนอื่นมาจ้างทำเพจด้วยนะคุณส่วนพี่ๆที่จ้างเขาทำเพจหนูไม่รู้ว่าเขาบอกอะไรพี่ๆบ้างแต่ ตอนนี้หนูรู้แค่งานที่ให้ทำไม่เคยทำครบค่ะถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้ ดราม่าในทวิตที่เซเลบสลิ่มติดเงินอุ๊ยมีติดเงินด้วยมึง แต่ในทวิตเนี่ยมีการลบทิ้งไปแล้วนะคุณนะดราม่าในทวิตที่เซเลบสลิ่มติดเงินคือเรื่องจริงค่ะหนูเพิ่งรู้ว่าเขาโกหก ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้ สลิ่มดีๆมีเยอะค่ะทุย ลืมไปว่าไม่กูเอง แต่สลิ่มสร้างภาพเป็นคนดีในโลกโซเชียลก็มีค่ะอย่าโดนหลอกแบบหนูนะคะหนูเป็นเหยื่อแต่ทำไมพี่ๆกดขำมุงแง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  <laughs> พี่ไม่ได้ขำแต่พี่หัวเราะเยาะ แต่ถ้าเขาออกมาได้พี่ๆอย่าเป็นแบบหนูนะคะ แจ้งความไปก็เท่านั้น ขอบคุณพี่ๆนะคะถ้าเขากลับมาได้เมื่อไหร่ขอให้พี่ๆให้โอกาสเขากลับมาทำเพจนะคะ อุ้ย โคตรใจดีเลยเนาะพวกมึง ขนาดโดนหลอกตังไปขนาดนี้ก็ยังออกมาบอกว่าถ้าเขากลับมาก็ให้โอกาสเขามาทำเพจนะคะ รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มด้วยค่ะ เยิบนะคะพี่อะไรเยิบนะคะพี่ มึงอย่าบอกนะว่ามึงจะพิมพ์คำว่า love แต่เสือกพิมพ์คำว่า love เอ้ยแต่เสือกพิมพ์คำว่าเยิบ อีดาก ผมจะพาพวกคุณเนี่ย ไปดูความตอแหล ของ ไอ โอ คนดีที่เป็นลูกน้องของ ไอ โอ คนนี้ นะที่มัน ตอแหลไม่ธรรมดาเพราะว่ามันตอแหลตอแหลแม่แม่นั่งรถเข็น ย้อนไปโพสต์เมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคม มันโพสต์ข้อความที่มีคนเนี่ยจะจ้าง จะจ้างมันทำคลิป บอกว่า ดีครับแอดอยากจ้างลงคลิปหน่อยเป็นคลิปถามว่าใครเป็นเจ้าของโรงพยาบาลพระรามเก้าทำไมพวกสามกีบจับไปนอน แอดคนดีตอบว่าไงรู้ไหมตอบกลับมาว่าเออถ้าเป็นคลิปมีประโยชน์ไม่ต้องจ้างครับไม่ต้องจ้างด้วยอีดา งแล้วมันก็เอาข้อความนี้เนี่ยมาโพสต์ลงหน้าเพจให้ผู้คนเนี่ย ได้ ยกย่องสรรเสริญในความดีของมันบอกว่าวันนี้แอดเจออะไร แต่ละวันจะมีคนส่งข่าวแอดมากบ้างน้อยบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ลงถ้ามีเพจอื่นเล่นไปนานแล้วหรือตกกระแสไปแล้วก็ขอบคุณและขออภัยลูกเพจด้วยนะครับ อย่างพี่คนนี้ทนไม่ไหวถึงกับจะจ้างลงเพจ ทนไม่ไหวถึงกับจะจ้างลงเพจได้ดัง เอาเป็นว่าถ้าเป็นข่าวที่ดีต่อชาติศาสนาและสถาบันไม่ต้องจ้างครับไม่ต้องจ้างด้วยดาว แอดเต็มใจลงมีเต็มใจลงด้วยดาว และที่ด่าก้าวไกลแซะสามกีบก็เต็มใจครับช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ต่อจากสตอว่าไม่รับค่าจ้างแล้วก็มาถึงความโลภความละโมบที่มันเนี่ยอยากได้เงินทองเพราะเห็นว่าไอโอ ที่ใช้เงินจ้างมันเนี่ยได้เงินมาง่ายๆมันถึงกับมีการโพสต์เปิดรับสมัครขึ้นมาเลยบอกว่ารับสมัคร ไอ โอ จำนวนมากหนึ่งทีมตัดต่อวิดีโอ โอ้ยมีทีมตัดต่อวิดีโอด้วยคุณสองแอดมินเพจรู้รักสามัคคีสามแอดมินเพจข่าวต่างประเทศสี่แอดมินเพจเช็คแอนด์เฟก รวมถึงแอดมินเพจเล็กๆหรือท่านใดอยากทำคลิป YouTube คุยกันครับรับผู้สนับสนุนและโปรโมทสินค้าแล้วมันก็เอามาโพสต์ให้ทุกคนเนี่ย ได้เห็นคุณงามความดีของมันบอกว่าเนื่องจากปัจจุบันมีการบิดเบือนข่าวสารรวมถึงโจมตีสถาบันหลักของชาติอย่างต่อเนื่องขอเชิญผู้ที่มีความคิดคล้ายกันและสามารถแบ่งเวลาได้รวมเป็นหนึ่งในการนำเสนอเรื่องราวที่ถูกต้องของไทย ให้เป็นที่รับรู้ในวงกว้างเป็นยังไงตอนนี้สมใจมึงไหม เรื่องของมึงเป็นที่รับรู้ในวงกว้างแล้ว มาเรื่องแกงแล้วก็โกงคนดีด้วยกันนั่นก็คือมันโพสต์ขายของพอมีคนสั่งโอนตังให้ก็ไม่ส่งของให้เขาคุณย้อนไปโพสต์เมื่อวันที่หกเมษายนอัปเดตชีวิต คือคนดีในเวลาเขาจะทำอะไรเขาต้องมีการอารัมภบทก่อนคุณเพื่อให้ผู้คนเนี่ยได้ซาบซึ้ง ธุรกิจเจ๊งดีใจด้วยนะมึง สองปีก่อนแอดหุ้นกับเพื่อนทำธุรกิจที่ขอนแก่นปรากฏว่าเจอพิษโควิด ใช่เหรอ คือโควิดเนี่ยมันเป็นโรคมันทำให้ใครเจ๊งไม่ได้ยกเว้นว่าผู้บริหารประเทศพ่อมึงไง หรือว่ามึงไม่กล้าพูดกลัวคนดีฟังแล้วตะเตือนใจ ส่งงานช้าผู้รับเหมาที่งานกว่าจะแก้งานเสร็จโดนรัฐบาลและเอกชนปรับอีกนั่นไงมึงโดนพ่อมึงปรับ สรุปขาดทุนหนักสิ้นปีที่ผ่านมาจึงหยุดกิจการทำเรื่องเคลียร์ทรัพย์สินและหนี้สินกันเสร็จโดยเฉพาะภาษีวงเล็บหาหาตรงไหนวะ เสียดายโลภไปหน่อยไม่ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง พอเพียงด้วยดอก ช่วงสามเดือนที่ผ่านมายอมรับว่าดาวบางทีก็อยากเลิกทำเพจแต่ก็ถามตัวเองว่าจะเลิกทำไม เพราะเวลาได้คุยและอ่านคอมเมนต์กับเพื่อนๆมันคือความสุขที่เราชอบปากหวานละ และลูกเพจก็น่ารักอ่อนก็ไว้ คอยให้กำลังใจกันเสมอมากูเลยโกงมันเลย โชคดีที่แม่เข้าใจขนาดโกงแม่ยังเข้าใจ ไม่ได้ตำหนิอะไรไม่ตำหนิอะไรมันด้วย และ แอดลูกแพรก็คอยให้กำลังใจสนับสนุน และแนะนำให้ทำธุรกิจอื่น แอด ทดลองทำและไปเรียนรู้หลายอย่างเพิ่มเติมและพยายามหาที่เหมาะกับตัวเองเพื่อให้ชีวิตได้มีเวลาไม่ต้องเดินทางพอมีกินพอใช้หนี้และได้ทำในสิ่งที่รักได้อยู่บ้านช่วยเลี้ยงแมว มึงไม่ช่วยไปเลี้ยงหมาพ่อมึงอะ เห็นตั้งหมาเป็นนายพลอะ มันคงจะยุ่งมากนะ และทำเพจที่รักพร้อมมีคนสนับสนุนให้ทำช่อง YouTube ส้นตีนฮีโร่โปรเจกต์ ได้ทำสมุนไพรดมอาจารย์ที่แพทย์แผนไทยสาธารณสุขสอนคล้ายยาดมแต่อย.ไม่ให้ไม่ให้ใช้คำว่ายาส่งให้ชุมชนโอท็อป โอท็อปของทักษิณนะมึง ด่าเขาแต่เสือกไปใช้โอท็อป ส่งให้ชุมชนโอท็อปแถวบ้านและขายเองแอดทำมาสองสูตร สูตรรจนา สูตรที่หนึ่งสูตรรจนา สูตรที่สองสูตรบุษบาแล้วมึงไม่ทำสูตรที่สามบ้างอะ โคกหนองนา ลูกเพจที่รัก ปากหวานจริงๆ แอดมินเป็นคนธรรมดาที่มีแนวคิดเดียวกับลูกเพจคือไม่ยอมให้ใครมาด้อยค่าและใส่ร้ายสถาบันหลักของชาติ ค่า ไอ โอ ก็ตกเบิกมาสองปีกว่าแล้ว ยังไม่ได้สักบาทเลย ข้าวก็ต้องกินหนี้ก็ต้องผ่อนเหมือนคนธรรมดาเข้าเรื่องเลยแล้วกันกูว่าไหมล่ะ ที่ผ่านมาแม่งมีแต่น้ำ ทางเพจทำสมุนไพรดมที่ไม่ธรรมดาดมแล้วดีดดีดแล้วดมอมกันอยู่ริมสระ มีทั้งหมดสองกลิ่นคือรจนาและบุษบาส่วนกลิ่นที่สามโคกหนองนากูยังไม่ได้ทำเราไม่มีขายทาง Lazada เพราะว่ามึงแบนเขาไง เลยไม่ได้ประกาศปิดร้านวงเล็บหาหาตรงไหนวะ แต่ลูกเพจสามารถทักซื้อทาง Inbox ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อุดหนุนแอดมินธรรมดาด้วยครับพอเขาอุดหนุนโอนตังมามึงก็ไม่ส่งของให้เขาซะงั้น เป็นอย่างไรกันบ้างคุณเรื่องราวของ ไอ โอ แล้วก็เพจคนดีเหล่านี้ที่เขาทำมาหากินด้วยการทำลายย่ำยีชีวิตของใครต่อใคร ทำลาย บ้านเกิดของตัวเองโดยไม่สนใจว่าบ้านเกิดของตัวเองหรือว่าชีวิตของคนอื่นจะเป็นอย่างไรขอแค่ตัวเขาเองครอบครัวของเขามีกินมีใช้มีชีวิตที่สุขสบายเท่านั้นพอเพราะฉะนั้น ใครที่อยากเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง ใครที่ กำลังเรียกร้องรัฐบาลชุดนี้ใครที่กำลังเรียกร้องมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่พวกคุณก็อย่าได้ ประมาทมองข้ามพวกเพจคนดีเหล่านี้ไปเป็นอันขาดเพราะ พวกเขาเกี่ยวดองกันด้วยผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลทหารหรือว่าตำรวจอย่างที่ประจักษ์สายตาทุกคนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ว่าพี่ป้านาอาหรือว่าน้องๆที่โดนหนึ่งสองอยู่นั้น มาจากฝีมือใครก็ล้วนมาจากฝีมือพวก เพจคนดีเหล่านี้นั่นเอง หมากรุกเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณไม่กำจัดตัวหมากหรือว่าตัวเบี้ยคุณไม่มีวันที่จะ เผชิญหน้าได้กับตัวขุนเพราะฉะนั้น อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้หากว่ามีคำพูดใด ที่ไม่เหมาะสมกราบขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีแล้วก็มีความสุขด้วยไว้เจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ